สวัสดีครับวันนี้พอดี ไปเช่าพระมา เจอพระสังกัจจายน์มาหนึ่งองค์นะครับสำหรับ สายคนที่ชอบบูชาพระสังกัจจายน์นะครับ อาจจะเคยผ่านตานะครับแต่ไม่ทราบว่าเป็นพระสังกัจจายน์ที่ไหนนะครับ เป็นพระสังกัจจายน์เนื้อดินนะครับ มีความสวยงามงดงามนะครับ มีความเก่า น่าจะเป็นการเคลือบทาเคลือบมานะครับ มีน้ำหนัก ที่ค่อนข้าง เยอะเลยนะครับ เนื้อดินที่มีน้ำหนักวันนี้เลยเอามา ดูกันเป็นความรู้นะครับ ก็พอกลับมาก็ ลองมาตรวจสอบดูว่าเป็นวัดไหน สรุปว่าเป็นพระสังกัจจายน์วัดพลับพลา วัดพลับพลาจังหวัดนนท์นะครับเป็นเนื้อดิน ซึ่งวัดพลับพลาก็เป็นวัดเก่าทางจังหวัดนนท์นะครับ อายุหลายร้อยปีนะครับวัดนี้ แต่ประวัติพระสังกัจจายน์ก็ ไม่ค่อยมีข้อมูล ชัดเจนนะครับ แต่ให้ทราบไว้ก่อนว่าพิมพ์ทรงนี้รูปลักษณะอย่างนี้เป็นพระสังกัจจายน์วัดพลับพลานะครับถ้าใครพบเจอ ก็ได้รับความนิยมอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมเห็นว่า ศิลปะท่านงดงามดีนะครับแล้วก็เป็นเนื้อดินด้วย เนื้อดิน ดินเผาครับ งดงาม ก็เลยวันนี้เลยเอามาให้ดูกันนะครับ พระสังกัจจายน์ท่านจะเด่นทางด้านโชคลาภนะครับโภคทรัพย์ถ้าใครบูชานะครับ ลองหาข้อมูลดู ว่าองค์นี้แลดู น่ารักดีนะครับ สำหรับสายคนชอบพระสังกัจจายน์นะครับ น่ารักมีเสน่ห์ในตัวนะครับ ถ้าใคร เจอแล้วเป็นพิมพ์นี้นะครับลักษณะรูปร่างอย่างนี้นะครับให้ทราบไว้เลยว่าเป็นพระสังกัจจายน์ วัดพลับพลาจังหวัดนนท์นะครับ เป็นเนื้อดินนะครับค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ เช่าหาบูชาได้ราคา อยู่หลักร้อยนะครับแตะพันนะครับราคาไม่ได้รุนแรงมาก แต่มีพุทธศิลป์ที่ ส่วนตัวผมใช้คำว่าน่ารักนะครับ มีความ อิ่มอวบอิ่มนะครับแน่น และใบหน้ามีความยิ้มแย้มนะครับ ถ้าสำหรับสายพระสังกัจจายน์ถ้า จะเอาไว้บูชานี่ผมว่า น่าสนใจเลยนะครับ ลักษณะการเคลือบ เป็นธรรมชาติเลยนะครับ มองดูแล้วงดงามมาก เป็นเนื้อดินนะครับ ปั๊มตา ใต้ฐานจะปั๊มตานะครับ วัดพลับพลานะครับ ค่อนข้างมีน้ำหนักเลย ตั้งบูชาได้งดงาม โอเคครับ ให้รู้นะครับว่าลักษณะนี้คือพระสังกัจจายน์วัดพลับพลานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ